ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ หายไปจากโลกใบนี้ โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน นี่คือโลกสมมุติของคนแซ่หล่อ และวันนี้เราจะลองคิดดูกันว่า ถ้ามนุษย์รู้วันตายของตัวเอง โลกจะเป็นยังไง ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ เด็กคนหนึ่งเกิดมาพร้อมเอกสารชิ้นเล็กๆ ที่เขียนวันเดียวคือ วันตาย ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่คำทำนาย แต่เป็นข้อมูลที่แม่นยำ ไม่มีใครเปลี่ยนได้ ในตอนแรก โลกคงสั่นสะเทือน บางคนดีใจ เพราะรู้ว่ายังมีเวลาอีกยาว บางคนหวาดกลัว เพราะวันที่เห็นอยู่ใกล้เกินไป เวลาไม่ใช่สิ่งลอยๆ อีกต่อไป มันกลายเป็นตัวเลขที่นับถอยหลังอยู่เงียบๆ ในใจของทุกคน การใช้ชีวิตเปลี่ยนทันที คนที่รู้ว่ายังมีเวลาอีกนาน อาจผัดวัน เลื่อนความฝัน เพราะคิดว่ายังไม่ต้องรีบ แต่คนที่รู้ว่าเวลาของตัวเองสั้น อาจใช้ชีวิตเข้มข้นขึ้น พูดในสิ่งที่ไม่เคยกล้า ทำในสิ่งที่เคยลังเล รักในแบบที่ไม่เก็บไว้ การเรียนและการทำงานเปลี่ยนรูปแบบ ไม่มีคำว่า เผื่ออนาคต เพราะอนาคตมีเส้นตายชัดเจน คนเลือกเส้นทางที่คุ้มค่ากับเวลาที่เหลือ ไม่ใช่คุ้มค่ากับเงินอย่างเดียว ความรักยิ่งเปราะบาง การเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ถามว่า เข้ากันได้ไหม แต่ต้องถามว่าเราจะจากกันวันไหน บางคู่เลือกไม่รัก เพราะไม่อยากเจ็บ บางคู่รักเต็มที่ เพราะรู้ว่าเวลามีจำกัด สังคมเริ่มแบ่งกลุ่ม คนที่เหลือเวลาเยอะได้โอกาสมากกว่า คนที่เหลือเวลาน้อยถูกมองว่าไม่คุ้มลงทุน ไม่ใช่เพราะไม่ดี แต่เพราะโลกเริ่มคิดเป็นตัวเลขมากขึ้น ความกลัวไม่ได้หายไป มันแค่เปลี่ยนรูป จากกลัวไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ เป็นกลัวว่าวันนี้ใกล้วันนั้นแค่ไหน แต่ในอีกมุมหนึ่ง โลกอาจซื่อสัตย์ขึ้น ไม่มีใครหลอกตัวเองว่าจะมีพรุ่งนี้เสมอ คำว่า เดี๋ยวค่อยทำ เริ่มหายไปจากชีวิตของบางคน ความตายเคยเป็นเงาที่เราไม่อยากมอง แต่ในโลกนี้มันคือปฏิทินที่เปิดดูได้ทุกวัน และเมื่อรู้วันสุดท้าย มนุษย์ต้องตัดสินใจใหม่ว่า จะใช้ชีวิตเพื่อยืดมันออกไป หรือใช้มันให้มีความหมายที่สุด คำถามสุดท้ายอาจไม่ใช่ว่า โลกที่รู้วันตายจะโหดร้ายหรือไม่ แต่คือ ถ้าเรารู้แน่ชัดว่า ชีวิตมีวันหมดอายุ เราจะใช้วันนี้ต่างจากเดิมแค่ไหน